สามเดือน แต่พอมาซีซั่นนี้ปรับมาเหลือสองเดือนนะสองเดือน re rank นะครับผมสำหรับซีซั่นนี้ วันที่วันที่หนึ่งกันยาคนดู rank จะ re แล้วนะหนึ่งกันยา rank จะ re นะพรุ่งนี้ได้ไหมครับผมเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยนะฮะได้เลยครับผมตามสบายเลยครับผมอยากเล่นกับพี่ตอนไหนตามสบายเลย ตามสบายตามสบาย โอ้ โอ้พอ พอมันดูดตัวแล้วมันก็ดูดตัวเราเลย อือหือ อะไรสาย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แบบนี้ผมไม่รู้เลยโดดไหน
เดี๋ยวผมโดดเองพี่เดี๋ยวผมโดดเอง
ผมก็ไม่ได้เล่น
เนี่ยโดดนี่เลย ตัวสองตัว
ไหวชิว
เราลงเต็มที่อยู่แล้ว
ปืนละเห็นปืน
แค่อย่าแยกกันเล่นนะอยู่เกาะกลุ่มกันไว้ก็เอามันได้แล้วพวกนี้
ผมเห็นปืน ผมเห็นปืนแล้วผมเอาปืนก่อน เอาซองยาวด้วยงัดงัดได้เลย
อยู่ไหนวะพี่ ไม่น้องอยู่บนกับน้องเลย
อยู่มีเท้าขึ้น
เอฟ ซี จะสปปลาวมาเอามัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรวะทำไมมันมันไหลแบบดังไหลไหลโป๊ะยังวะ
Thanks.
อ่ะมันขี่รถหนีไปตัวหนึ่ง
มันไม่อยู่แล้วพี่มันเจอเราเต็มตี้ขนาดนี้ผมว่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ป่าล่าไปแล้วเฮ้ยนี่ไงมันขับไปแล้ว
ของอยู่นี่
เออ
มันขับไปแล้วนะครับหญิงหญิงนะสู้ๆนะจ๊ะพี่นะน้องหญิงหญิงเพิ่งเลิกงานนะครับหนูสู้ใครไม่ไหวเลยนะต้องให้หัวแคนแบกแล้วอืมมาดิน้องน้องน้องอมยิ้มมาดิมาเล่นกับพี่เดี๋ยวมา
Thanks.
พี่ก็เปิดเล่นกับคนดูเปิดเล่นกับ supporter ทุกวันเลยหนูอยากเล่นกับพี่หนูก็มาเลยครับน้องอมยิ้ม แต่เรื่องแบกแต้มพี่ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเพราะ พี่ถนัดแบกอย่างอื่นมากกว่า
<laughs>
นะครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจจากหญิงหญิงด้วยนะสู้ๆนะจ๊ะพี่จัดไปครับหญิงหญิง
ของอยู่นี่
เปิดเสาเปิดเสาเอายากันดีกว่าเรา เอ้ย skill ล็อกมันมาถูกจังหวะจริงๆเลย พอเราเฟลว่ะไม่เอาหรอกไม่เล่น
Thanks.
ไอตอนเลือดเลือดจะเต็มอ่ะชอบมาจังเลยอะหลอกอ่ะผมงงมากเลย ตอนตอนเลือดน้อยไม่มา
มันสุ่มให้ยังไงบ้างวะผมอยากรู้เวลามันสุ่มวะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้เวลามันสุ่มให้เราว่าเอ้ยจังหวะไหนจังหวะไหนเราควรเล่นยังอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้เนาะ อันนี้แบบมัน random เลยอะแล้วนานๆทีมาด้วยนะ
อืมแล้วมัน มันมีแค่สาม skill ที่มันสุ่มให้เรา
โดนอล็อก
skill อะไรวะพี่
โดน unlock แล้วก็ของ
คูคูเวต้า
ตรงนี้โต้ตอบได้
ใช่ครับ มีข้างบนมี เอ็ม พี นะครับ
ได้แล้วพี่หนุ่ยได้ละ
ของอยู่นี่
น้องได้ละ
ว้าว airdrop มา รอเลยละกัน airdrop ทับตาย
อืม
เหมือนเหมือนไอ้หวัง airdrop ทับตายหิวจัด
<laughs> ไอ้หวังเนาะ หวัง หวังไม่สมชื่อนะไอ้หวังเนี่ย ไม่สมชื่อหวังเลย
คนดูจะเหยียบใช่ไหม แต่ถ้ามาขนาดนี้ก็เหยียบน้องเอาไปเลย
มันไม่ได้ซื้อสมหวังมันซื้อว่า อะไรนะไอ้คนดูเขาตั้งให้มันว่าอะไรนะ ไอ้ชื่ออะไรวะ เออช่างมันเถอะสมองไม่วิ่งแล้วว่ะพอไปท้องเสียออกทีเดียวแม่งสมองเบลอเลยว่ะเบลอเลย เออพี่อ้อไปไหนวะป้าอ้อหายไปไหนวะ
ไม่เห็นนะเล่นเล่นกับผู้อยู่
อ๋อว่าอยู่หายไปยาวเอ้ยมีใครเอาแม็กดำสกบสีวะพี่แบงแรกมาผิดวะเอ้า
นะติดผู้ช่วงนี้ติดผู้ เอา เอาครับ
พี่เอาเลย
ไปตรงนั้น
ไอ้น้องไม่ต้องเชื่อได้ปะท่าฟรีอ่ะไม่ต้องมามันไม่ต้องมาเชื่อพี่ได้ปะ นะเล่นด้วยครับซันนี่นะสวัสดีซันนี่ด้วยสวัสดีครับซันนี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แล้วน้องเหยียบน้องก็ไม่เหยียบให้สุดไปเลยน้องเบอร์หนึ่ง
นะ ขอท่าหัวล้อหน่อยครับพี่ชาย อ่ะพี่
แปลกใจ
พี่ให้ท่าหัวล้อไปแล้วน้องเอาไปเก็บไว้ดีๆแล้วน้องชายอย่าลืมกดใช้ด้วย โอเคปะ love you นะผมน้องเป็นใครหนีมาจากไหนอยู่ดีมาติดตามก็ไม่ได้ติดตามอะไรก็ไม่ได้เลยมาจากไหนหนีมาปุ๊บมาขอท่าขอท่านนั่นขอนี่ แต่พี่ก็ให้ไปแล้วแหละน้องเอาไปใช้ได้ด้วยท่าหัวล้อพี่อะจัดให้ละ
ได้ตลอดเวลาด้วย
เออ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น FiveM รอพี่ชายเดี๋ยวเข้าไปเล่นสักตาหนึ่งก่อนนอนนะครับน้องยะไม่ทันแล้วน้องยะไม่ทันแล้วครับผมหมดเวลาแล้ว น้องซันนี่ก็มาไม่ทันแล้วเล่นด้วยนะหมดเวลาแล้วครับผม นะเดี๋ยวเจอกันรอบกลางวัน
เฮ้ยมีคนชุบวงด้านหลังเรา
นะผม stream ทุกวันนะตอนเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วก็บ่ายสามครึ่งถึงหกโมงเย็นรอบดึกก็สามทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับผม
ผมผมมีกุญแจคลังนะ บนมาเข้าคลังได้นะ
ได้พี่ได้ อ่าน้องจะปาดคอใส่พี่จิมอย่างเดียวเลยใช่ใช่อมยิ้ม อมยิ้มยังไม่ตอบคำถามพี่เลยอ่ะพี่ไม่ถนัดแบกแบกแรงอ่ะพี่ถนัดแบกอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ ไม่ต้องขำเลยน้อง น้องเอาไปใช้ได้เลยท่าหัวล้อพี่อ่ะเอาไปใช้ได้เลยน้องอยากได้น้องน้องกดใช้ได้ตลอดเลย เออท่าหัวล้อ เต็มที่เลยนะในในค่ายทหารเต็มที่เลยนั่นอ่ะ
ของโคตรเกลือ มี
ตรงนี้โต้ตอบได้
โคตรเยอะเลย
ใช่โคตรเยอะเลยครับสุดหล่อ ไว้เหรียญสองพันพี่หลุยเอาเหรียญมาเปิดสองร้อยได้เหรียญสองพัน
ได้ครับ
ได้เหรียญสองพันนานๆทีไอ้เปิดกล่องเนี่ยผมได้สองพันบ่อยๆพอไปเปิดเสาอ่ะเขาได้สามพันสามพันผมไปเปิดได้แต่สามร้อยสามร้อย
อ้าวเด้งไปเข้าเด้งเข้าตัวผมแบ่งกันไปคนละครึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ได้ไหมครับ
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ผมแปลกใจคนดูมากเลยนะเวลาจะแบ่งคงแบ่งของให้กันนะคนดูจะวิ่งมาโฉบ
คนดูเขาหิวข้าวเหรอพี่ดึกแล้วไงข้าวมันย่อยแล้ว ใช่ไหมเบอร์สี่
หิวแสง
เบอร์สี่หิวข้าวใช่ปะ น้องเป็นคนไทยหรือน้องเป็นคนสปปลาว
อยู่ครับอยู่ครับหิวข้าวมากเลยครับ
หิวข้าวมากน้องเป็นคนไทยหรือคนสปปลาวเนี่ย
คนสปปลาวครับ
อ๋อติดตามพี่นานหรือยังหรือเพิ่งมาติดตาม
นานแล้วครับ
อ๋อแต่เพิ่งมาเล่นกับพี่วันนี้ใช่ปะ
ใช่
เออมาเลยมาเล่นด้วยบ่อยๆน่านี่แหละน้องในแคนผมมันต้องรู้ใจผมดีขอบคุณครับขอบคุณยี่สิบดาวนะน้องอมยิ้มนะบ่อยแบกขึ้นเตียงถูกต้องนี่แหละเรื่องถนัดของพี่เลยเรื่องถนัดของอาหลังเลย
แบกขึ้นเตียง
ต้องชอบกันทุกคนอ่ะ นะเดี๋ยวเราจะส่งปืนใหม่ดูกันนะแล้วเราจะสุ่มปืนใหม่ดูกันสามพันเพชรมันจะได้ไหมสงสัยจะมีเกลือสามพันเพชรปืนอะไรปืนใหม่ เอ็ม พี สี่สิบ หรอ
ผม ผมเสียดายเพชรว่ะพี่
เสียดายทำไมน้อง
เอ้า
พี่
เสียดาย
พี่ขอเหตุผลหน่อย
ผมไม่ได้เติมนะ ผมเป็นสายฟรีไง
ฮะ อ๋อน้องเป็นสายฟรีเออแล้ว
เฮ้ยด้านหน้าผมมีตัว
แล้วน้องไปเสียดายเพชรทำไมอ่ะ
หน้าผมมีตัว ขวามือ
เสียดายดิเอาตังค์เติมอะไป สุ่มหมดตั้งเยอะ
เอ้า
อ่า
มันก็แลกความสุขไหมอ่ะ น้องอายุ
น่าจะอยู่ในเต็นท์นะ
น้องอายุกี่ปีดิน้องทำงานแล้วยังเนี่ย
ยังครับพี่ผมเป็นนักเรียน
อ๋อเป็นนักเรียนอยู่เออน้องก็น้องยังไม่เข้าใจหรอกถ้าน้องถ้าน้องทำงานน้องมีตังค์แล้วน้องจะรู้ว่าคำว่าเติมเกมเนี่ยโอ้โหมันมีความสุขมากครับน้อง
นู่นนู่นนู่นหน้าผมขวา
ครับพี่
น้องอ่ะต้องตั้งใจเรียนให้จบก่อนน้องยังไม่เข้าใจหรอกว่าเฮ้ยทำไมเอาตังค์ไปเติมเกมทำไมไม่เอาตังค์ไว้นั่นไว้นี่นะ
มือขวามือ
มันคือความสุขครับ
มาร์คเจ็บครับมา
ครับพี่
มาร์คเจ็บมาก
เม็ดเดียวพอพี่
โอ้โห มีน่าจะมีอีกตัวเหมือนจะมีอีกตัวนะครับ
Double kill.
ข้างบนพี่ ข้างบนข้างบนเลยบนไอ้วอลเขียว
พบศัตรูแล้ว
นี่นี่หน้าผมนี่
เอ้าเหรอ แตกพี่หัวแตกหัวแตก